ภาษณ์ความรู้สึกเลยค่ะ วันนี้ไปไหนมาคะ
โอ้ไปเก็บเห็ดมา Amazing มากเลยอ่ะ คิดดูว่ามันขนาดไหนเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้
ครั้งแรกใช่ไหมให้เก็บ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกคนเดียวนะคะทุกคนนี่นี่เดี๋ยวสวยๆ
แล้วเก็บอ๋อ เป็น10จะมั้งเนาะตัวตรงยกนี่มา
ครั้งแรก อุ้ยอย่ายกพี่มันช้ำ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเอานี่
ดูคนเดียวนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่นี่โอ้โห
เลือก
โอ้เหลือเชื่อโน่น
อันนู้นก็คนเดียวนะน่ะ
โน่น โอ้โหตายแล้ว
กองละคนน่ะ
กองละคน
กองละคนน่ะ ไม่ใช่ถุงละคนนะ
กองละคน
กองละคน
กับเพื่อนด้วยเพื่อนไปอีก ทุกคนนี่
อีกคันรถหนึ่งไปแล้ว
วันนี้ที่เท่าไหร่นะวันนี้ที่เท่าไหร่อะ
จ๋า20
วันนี้วันที่20วันอาทิตย์เนาะ
แน่
ก็วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์
26รู้แล้ว
เออ
วันศุกร์25ใช่ป่ะเงินเดือนออก
นี่วันนี้วันอาทิตย์ นี่ วันนี้เราเก็บเร็วกลับเร็ววันนี้ ทุกคน บรรยากาศ ป่าเห็ด หลังบ้าน โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สนใจเห็ดอยากกินเห็ดมาด้วยจ้าทักมาได้เด้อสต็อกโฮล์มจ้า พิกัดสต็อกโฮล์ม แจกฟรีค่ะแจกฟรีมาเอาเองเด้อ <laughs> มาเอาเอง มาเอาเองมาเอาเอง